<laughs> มามากินข้าวอีกแล้วพี่น้องเออมากินข้าวอีกแล้วว่าสิบ่เอิญเดี๋ยวบ่แซ่บ <laughs> เอามาเบิ่งโว้ยข้าวบ้านเฮาเด้อครับเด้อเอามาแต่บ้านเฮาเด้อครับเด้ออ่ะปั่นก่อนเด้อครับเด้อตัวนี้โอ้มาเบิ่งครับนี่โอ้ยแกงหน่อไม้ใส่หม้อครับแกงหน่อไม้ใส่หม้อครับอือแกงหน่อไม้ใส่หม้อครับค่อยๆซดกินเด้อครับพี่น้องค่อยๆซดกินอือหือแซ่บแห้งครับอืมบ่อยากโว้เลยอืมอืมพัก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 อือหือกระถินเด้อครับเด้อกระถินกระถินอยู่นี่กระถินก็ได้ซื้อเด้อครับเด้อบ่คือบ้านเฮาเด้อครับอยู่ในเมืองซื้อเด้อแพงทำแดงคันอยากกินก็ซื้อคือเก่าครับอืมมันหายากอืมครับครับอืมอืมมาเบิ่งมานี่อือหือเบิ่งว่าผัดมันนี่ผัดผัดผัดปุ่นมีเห็ดพร้อมครับอืมผัดหมูชิ้นใส่กระทะเด้อครับเด้อผัดหมูชิ้นใส่กระทะ
กะเพราหมูชิ้น
อืมกะเพราหมูชิ้นใส่กระทะเด้อครับเด้ออือหือมันบอกผัดกินเองอ่ะได้หลายหลายครับอืมบ่คือซื้อเด้อครับเนาะอ่ะมากินข้าวนำกันเด้อครับนี่มีไก่มีปลาทูพร้อมอืมแซ่บๆทั้งนั้นเลยครับอืมอ่ะอันนี้ทั่วเมียเอ้ยทั่วผู้ครับ <laughs> อืมมาเด้อครับเนาะ